มึงเดือนเนี้ยเม่นกูยังไม่มาเลยว่ะปกติมันจะมาแล้วอ่ะมึงว่ากูจะเป็นไรปะวะ
แล้วมึงได้ไปมีอะไรกับใครไว้ปะล่ะ
ก็วันนั้นอะที่ไป งานบ้านในแม็กอะ วันนั้นแหละ พวกมึงกลับไปกันก่อนอะ
ท้องแน่เลยอ่ะฉันว่าเธอท้องแน่เลยเธอไม่เหลือหรอก เนี่ยบอกแล้วว่าให้ป้องกันอ่ะได้ป้องกันเอาไว้ปะเนี่ย
เออมึงได้กินยาคุมปะเนี่ยฮะ
เออใส่ถุงยางว่า
ไม่ก็ตอนนั้นกูเมาไง
มึงไม่ได้ไปมึงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ปะล่ะ
จะเหลือเหรอ
เออ แต่กูอะกลับบ้านมาก่อน กูรู้
เออรู้ว่ามันต้องเกิดอะไรไง แหมพูดเหมือนเคยผ่าน
แล้วถ้ากูถ้ากูท้องมึงจะทำไงดีวะ
มึงก็บอกพ่อกับแม่มึงไงก็จ่บเรื่อง
ใช
เออแต่มึงอย่าไปเอาเด็กออกนะมันบาป
ฉันว่าท้องแน่เลย
อะไรคือบาปเนี่ยไม่เคยเห็นเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละถ้ากูไปเอาออก
อย่าไปเอาออกเลย
สงสารเด็ก
ใช่แล้ว